สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงวันสุขสุขคนเด้อสมองสบอน พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้องเปลี่ยนช่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เขาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดปุ่มปุ่มติดตามด้วยนะพี่น้องเด้อ สบายดี เอฟ ซี พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเนาะ บรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้อง เที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ยฝนตกเมื่อวานนี่ก็ ตื่นมาก็แห้งคือเก่าพี่น้องเช้าตุนกำลังแกงหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ย บอกแล้วเนาะพี่น้องว่า เช้าตุนกำลังแกงหน่อไม้พี่น้อง กำลัง คั่วอยู่พี่น้องเฮ็ดคั่วอยู่ คั่วยังงอบัด
สร้าง
กำลังแกงหน่อไม้พี่น้อง
ครัวช้างหนอ
หน่อไม้
ช้าง
แกงหน่อไม้ออดๆพี่น้อง นั่งข้าวมัน
หน้าขาวหน่อไม้พี่น้องสบายดีพี่น้องมาจุนมาหาข่อยจักเทื่อ ใส่ได้ลายเลย
ใส่หลายๆพี่น้องมันแซ่บปลาแดกพี่น้องเอ้ยขาดบ่ได้คือปลาแดก
โอ้มาได้มาได้มาได้ได้ผมสิเข้มออกอีกก่อน
เข้มอยู่แล้วครับว่า เอาอีกเอาอีกนั่นนะพอดี พอสิใส่สะอมอยู่ สะอมมันก็เข้มแล้วเนาะพี่น้อง
ชะอมได้สีเข้มนัว
อ้าว นัวบ่
อืม
ใส่กระดูกหมูพี่น้อง มันจะออกนัวๆจักหน่อยมันๆ อาหารบ้านเฮาพี่น้องกินแต่หน่อไม้ล่ะบ่มีหยังกิน
หนาฝนกินแต่แกงหน่อไม้ละเฮ็ดปวกกับท่านออก
บ่มีหยังกินนะพี่น้องกินแต่หน่อไม้ ขนาดพ้นก็ได้กินเห็ดปวกแล้วเนาะพี่น้องหน้าฝนก็ฝนบ่ทันตกปานใดพี่น้อง เห็ดปวกบ่ทันออก
ยังบ่ออกเฮ็ดมอน
ก็เลยอดพี่น้องอดอดไปท่าก่อน อีกเดือนหน้านี่ก็ได้กินนะพี่น้องเดือนนี้นะนี่ฝนตก
โอ้ยฮ้อน
น้ำนี่ก็ได้กินเนาะ
อืม
จักหน่อย
ฝนตกน้ำตกนี่เดี๋ยวก็ได้กิน ใจเย็นๆ อืมพี่น้องน้ำดำชุ่ม กระดูกหมูเห่าเมือง
ใส่กระดูกได้พี่น้องมันเป็นซีนได้กระดูก อย่างเดียว อิหยังมันบัด
สิ
อืม
น้อยหนึ่ง
ปลาน้อยน้อยเดียวแกงหน่อไม้คือหลายแท้
เอาลายน้ำกระดูกหมูเหรอ
อืม เต็มหม้อ หม้อน้อย ใส่แป้งนัวละแม่น ใส่ข้าวเบือลงไปละแม่น ใส่ข้าวเบือตำตำเอาพี่น้อง คันยี่ก็ ก็ได้กันแต่มันบ่หลายอย่านั่งบ่หลายพี่น้อง
เดี๋ยวนั่งห้ามบัวลอย
ก็เลยตำเอามันจังได้หลาย อ้าวลูกชายตกอูจักมันปีนได้จังวะ
ตกบ่เอ่ยดอก
คือเรียกพ่อพ่อให้นะมัน เรียกพ่อพ่อ
บ่ตก
ลูกชายทิมไว้อยู่อูพี่น้อง
ถิ่มไว้ว่าแล้วป้าไว้อยู่พี่น้องเอ้ย
ปลาไว้อยู่อูแล้ว เพิ่นบ่นอนแล้ว ตื่นแล้วมันสวายแล้วพี่น้องมันร้อน อากาศร้อนนอนบ่หลับ
จะให้นอนเบิดมือจะไปสิอยากนอน อืมน่ากินเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยตัวอยู่ หอมไม่ห้อยเลยพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ สุขุสุคนแกงหน่อไม้แซ่บๆอยู่ว่าเป็นอยู่ว่าพังลาวพังไทยต่างประเทศก็มากินได้ อยู่จะใกล้อยู่ไกลนะป๊าดแป้งนัว ซ่อนตะพี่บักใหญ่พี่น้อง
สันมันบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยบ่ถึงใจ
นี่พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
แต่สันมันบ่ถึง แซ่บแท้แน่นอนมื้อนี้มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย จักอีหยังพี่น้องเอ้ยบ่
แต่ยังเอ้ยเพิ่นว่ามากินนำกัน
แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
เอาลงแล้วแม่น
เอาอะไรลงเดี๋ยวก่อนเนอะยังให้มันสุกก่อนบัดนี้
สะอม เสร็จเรียบร้อยพี่น้องมีแต่ตักอย่างเดียวพี่น้อง
บ่มีน้ำมะน้ำซ้ำแกงใหม่
ตักตักตัก มันพอดีมันไม่ใช่สดน้ำเนาะพี่น้องกินแต่ตอนมัน
แกงใหม่พูนผัวจุนพูนมาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อมาสุกคนสุกสุกคน
มาเดินแบ่งกันนะบ่ให้เราบ่
เด้อนี่ละ
นี่พี่น้องเสียบเสียบกันพี่น้อง
เข้าไปเข้าก่อนน้ำออกแล้วนะ
มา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  มาไหม สวัสดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันนะจ๊ะ ข้าวเที่ยงพี่น้องแกงหน่อไม้พี่น้อง
อืม ไม่อยาก
แกงหน่อไม้ใส่หมูกระดูกหมูพี่น้องอ่ากระปุนแล้วใส่ใส่
อยากไปทางใด อยากไปเลยเหรอบ่บ่เห็นจ้ะไปแล้ว
ยังแล้ว
โอ้ ไปบ่เห็นจ้ะ บ่เห็นจ้ะ
มาไหม
ปะกูไปอัดหัว
มันอยาก
ตูดไปนะ
มันอยากทำ
ตูดตุ๊กตา
ยังดีเลยนะ ยังดีจ้ะ
เออบ่ทันได้อวยขึ้น
อืมใช่พี่น้อง
ให้นั่นได้เฮ้ยเขาก็นั่งลงกะว่านั่งบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นดอก
ฮะ
เหมือนดอก
เว้นขยะ พอแล้ว
เฮ็ด
เฮ็ดแล้วจับคนต่างพี่ก็บอกซ้ำหน่อยจะเอาใช้จังเนาะ
ตามหน่วยนะพี่น้อง
ละ บัดดีพี่น้อง กินแกงน้ำใหม่น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แกงหน่อไม้น้ำ
กินแกงน้ำใหม่น้ำโชคเด้อพี่น้องเอ้ย
คนก็จะมาเลยเนาะ
พ้นก็สิมาหึมหึมหิมหิมมาเลยนี่พักมาพี่น้อง
อืม
เชื่องไว้เดี๋ยวนี้นะ
ดินผ้าพี่น้อง ดอกดินผ้า
อยากดิ้นอยากดิ้นไหม
ยอดดินผ้า
ดิ้นใหม่ เจ้าขอเต้ยังคือเจ็บเจ็บเป็นตุ่มของ เจ็บตุ่มของ
ยังตุ่มพอง
ค้างเลย
มีตุ่มพองอีก
มันเป็นตุ่มๆนะ
ลืมนะ นี่นะ
อืม
ลืมนะ ลืม
ของ
บอกว่าตุ่มพองเลย
อืมกระยายนะแซ่บแซ่บนี่ใหม่ อะไรคือนั่งเลยเหรอ
เป็นนะ
เจ็บตุ่มของยังวะ
ไปเห็นยังซอยได้
อืมก็ได้ทุกข์ก็ไม่ได้นะ ตัดเอา
ไปสิซอยได้
ขอยบ่เห็นขอยหาบ่เห็น
ไปสิ
ขอยยินเสียงปูแล้วขอยหาบ่เห็น
ไปซอยได้
อยู่ในสายมันร้อนไหมค่ะท่าน
บ่ ไปซอยได้
บ่ไฟฟ้า
โลก
เชื่อมั้ย
เนี่ยมกเขียดเลย
อืม
มกอะไร
มันคือว่าว่าเฮ้ย
มกมันชิมมันมกในช่องช่องมกมันทำเขียน
เอางกกันนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวเบิ่งมีแต่อันขะเบื่อ
คนอยากจกจะนอน เฮ้ย
อืม
มันจะนอนนอนแหละแล้วไม่ว่านอนเนาะ ตัวกระยากตัวกะ
เห็นไหม มาใส่หมอใส่หมอ
ตัวกระยากว่ะเออเถอะ
เอ้ยเห็นเขากินข้าวพิจารณาน้ำตลอด
เฮ้ย
อืม
ก็เย็นมันไม่แห้งเลย
หอดหอดจะว่าเย็น
เอาลมพัดเดี๋ยวนี้
แกงเพิ่มโป่งแล้ว
ฮะ อืม
ใช้ใช้สิ
อะไรคุณปู่ค่ะ
นี่แนวเข้าผลแนวเข้า
อืม
ดี
ปากบูฮูรสล่ะ ปากบูฮูรสอีกล่ะ
ยังส่ง
อยากของเขาไง
เป็นมาได้นะตัวนะ เป็นมาได้
หอมค่ะ
ใส่หัดไข่หมกเก็บก่อน มือบ่เป็น
หืม
ยังก็ต้มสุก
บอกยัง ยังไข่ไข่
ก็บ่พอดับลายตรงหอ
มันเด้ให้เบิ่งก่อน
ว่าคนนั่นแหละหอนั่นแหละพอต้องไปให้กันน้อย
ยังไปเบิดบ่สองคนเมียกะ
ไป
ก่อนแล้วเขาว่าคือบ่สู้กันลงทางพุ่นทงง่ายพุ่น
ส่งหอไปนะไปก็เดี๋ยวมา
อืม บ่ได้
บอก
มันท่านออกใช่ไหม
มูนี่มันจะออกนะ
อืม
ยังเป็นมูนี่อยู่เลย
อืม
แต่ละเทือเป็นเยื่องน้ำค่อยได้ดอก
เฮ็ดแล้วกินยังบ่ได้
ว่าเยื่องตลอดเนาะมันก็หมดนะ ยิงเลย
กินมือแม่นะบ่ลูกหืม
อืม
เลยเท่าไหร่เขาหาหวยนะ ได้เป็นตาแต่ละคน อืม
สามคนสามตา
อืม
น้องขาวไหม
อืม
มีน้อยในห้องตะวันน่ะ
เออ
ไปปนกับไปเฮ็ดอยู่
เอามาเลยไป
หอไปมันเกิดตัวเดียว
เนี่ย
ผ่านใหม่แล้ว
อืมมาก็ได้อยู่ดอก มันเกิดแต่ร้อย บางที่เฮาบ่เห็นเนาะเขาจะบ่เห็นนำ
อืมโอ้ยคนในบ้านรับยากแล้ว
มันก็พ้น หลายนะบ่หลายคน
เออไม่เอาแล้ว
เต็มอยู่
ฝนตกสิจ้ะ
เราก็ไปแต่ห้วยเดียวเนาะ
อืม
ห้วยใหญ่ ยังโชค
อยากลูกอืม เห็นหมูกินกระเตื้อปากตับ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 เพิ่น
มาไหม โชค อืม
อืม
อยู่ซื่อๆอยู่ในปากมันกินมะม่วงลายเนาะ
เอาหมูน้ำ แซ่บอยู่
เออเดี๋ยวตัวหูกินม่วงเขากินเฮ้ย
เดี๋ยวมะม่วงไปบุญไป
ข้าหาห้ามองหกห้าแล้วมัน มันท้องมันตีกินไปละ เรียกว่ามันบริเวณเนาะวานเนาะ
อืมบ่ได้มื้อนี้แดดมา แดดแดดเดี๋ยวบดเดี๋ยวแดด
อืม
คนอยากตกเลย
แค่ตัวถ้าพี่หาคนที่แห้งค่ะบอกมัน
หืม
อื่นคนที่แห้งหมดแล้ว
จักเด้
มันตกบ่เออ
อืม หาอะไร
อืม อืม
พ่อไอ้ลุยต้องเอาผูกลงแท้เด้อ
ใช่
อืม
เพิ่น
วันนี้ต้อง
เพิ่นจะเจอมืออื่นแล้วก็ผูกลงแท้แล้ว
อืม
ไม่ได้กระดูกนะ
วันนี้จ้ะเนาะเออเราด้วย
มันมันกระดูกมันเคยแช่จุกแล้วก็เลย
อืม
หมูพระเอาอะไรไปเริ่มได้มัน
ไปเอา
นี่คมเนี่ยมือนี่ก็เอาอีก
คุยเอานะ
ไม่ฟ้องมันก็แช่กระปุกมันนะ
เจ็บปะล่ะ
อืม
อืม
อย่า อย่า
คือนางซื่อๆแต่ว่าแต่ก้าวนั่งกินข้าวนี่ บืนหายไหม
มันรู้จักความ เลือกกินนะ
ในวัดมอนเรื่องหูหัวเปอร์เซ็นต์
เสียนี่แหละ
อืม
เรื่องหัวจิ้มนะ
เออเออทุกหัวใจค่ะ
โชค ไอ้เดี๋ยวมาดู กินข้าวนะพอบ่
อืม
อืม
ได้
อืม
ไป
กินข้าวที่สิกัดมือแม่เลย
ไป
นี่คือดำๆน้ำไข่กบ
ไข่กบที่นั่นยังวะ แล้วเขายังว่าเขาใส่ไข่กันยังวะฮะ ไข่กบ
ตัวไข่
เนื้อเนื้อไข่ไก่
ตัวไข่ไก่
บ่ไข่
อืมนี่แหละ
ไหน
กบ
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องถ้าติดใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี ใส่